อ้าวโยนใหม่โยนใหม่ เล็งดีๆเล็งดีๆ เยี่ยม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  อ่ะไกวไปไกวไป อ้าว เอ้ยดีจังเลยปรับระดับได้ด้วย
สวัสดีครับวันนี้นะครับผมมีของบางอย่างมาให้น้องปลาวาฬนะครับนี่อยากรู้ไหมครับปลาวาฬว่ามันคืออะไรโอ้มาถอยหลังแล้วก็ต่อยมาดูนี่
ไปแล้ว
ดูนี่มันคืออะไรนี่มาดูเร็ว
เร็ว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 
ปลาวาฬ นี่เอา
น้องประวานดูซิมันคืออะไรครับ
เดี๋ยวผมแกะเลยดีกว่านี่เดี๋ยวมาเองอ่ะเดี๋ยวมาเองอ่ะ
อ่ะแกเดี๋ยวมาเองอ่ะเดี๋ยวมีคนอยากรู้มาเองอ่ะครับ
นี่เป็นของชิ้นใหญ่มากเลยนะครับวันนี้นี่
โอ้ อ้าวพี่สิงโตช่วยแกะหน่อยครับ
โอ้ปลาวาฬ
ยอดเลย
นี่
โอ้ยมันคืออะไร
มันคือดาบ
เฮ้ยใช่เหรอครับ มันมีอะไรมั่งไหนโอ้โหมีดาบมีโล่
โล่
ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว
ใช่เหรอ
โอ้
ความจริงมันคือชิงช้า
โอ้
ชิงช้ากับสไลเดอร์เดี๋ยวผมเทมาก่อนดีกว่า
ชิงช้ากับสไลเดอร์
เทมาก่อน
เราก็โดน
เดี๋ยวผมเทมาก่อน
เอาพ่อโบ๊ทเทมาดีกว่ามีอะไรมั่ง
เฮ้ย
เทมาก่อน
เฮ้ย
โอ้
เฮ้ยมีดาบด้วย
มีดาบด้วย
มีดาบด้วยจะเริ่มจากไหนเนี่ย
อ่ะพี่สิงโตไปช่วยพ่อประกอบเลยครับ
มีบาร์ด้วย
เออมีบาสด้วยเหรอครับ
มีบาสด้วย
แสดงว่ามันต้องเหมือนอันนี้แน่
โอ้โหโยนเหมือนอันไหน
เพราะว่าอันนี้ก็ต้องมีอันนี้ก็มีเคยมีแป้นบาส
อ๋อ
อ๋อ
แต่อันนี้ไม่มีชิงช้าครับ
มันก็คือสไลเดอร์นั่นเองครับ
อันนี้จะเป็นสไลเดอร์แล้วก็มี
ดูนะ
มันเหมือนกัน
ชิงช้าด้วย เหมือนกันไหมครับ
สไลเดอร์ฟิวชั่นกับชิงช้า
ใช่ เอาละครับเริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วดูดิ เริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วครับ
ใช้เวลาประมาณ15 นาที
งมมันอยู่ครึ่งชั่วโมง งมกันไปงมกันมากันอยู่ครึ่งชั่วโมงว่ามันจะประกอบไงนะ
เออ
คู่มือก็ไม่มีมาให้บอกตรงเลยนะ
<laughs> นี่เราศึกษาจากในเน็ตเลยนะ แบบสดๆเลยใช่ไหมครับ
ลองประกอบดู ก็เหลือความแน่นเหลือเดี๋ยวขันอีกทีให้แน่น
โอเค อันนี้เราประกอบให้มันเป็นโครงร่างก่อนนะ
ตอนนี้ ใช่ ตอนนี้ลองแกว่งดูก่อนเอ๊ะนี่เห็นไหม
ไหน
เฮ้ยได้นะ
ได้ไหม
ได้อยู่ นี่เดี๋ยวจะมีเชือกรัดน้องไว้น้องไม่ตก เดี๋ยวขันแน่นแล้วก็ติดแป้นบาส
อ๋อ เชือก ขาดอะไรค่ะแป้นบาสเอาแป้นบาสอยู่ฝั่งนี้
อ่ะแป้นบาสอยู่ฝั่งนี้
นี่อันนี้คือแน่นหนาแล้วใช่ไหม
ยัง
ไม่ที่พระโบ๊ทใส่เนี่ย
ใช่ นี่เดี๋ยวขันให้แน่นอีกทีนึง
อ๋อ แต่ที่เหลือเราต้องใส่ให้ครบทุกอันเลยนะ
โอเค
อีก 10 กว่าอันนี่อุปกรณ์ที่กองอยู่ตรงนี้ อีกสักประมาณ10 อันนะครับ ไม่เกิน10 นาทีน่าจะเรียบร้อย
ไม่เกิน10 นาทีประวันได้เซอร์ไพรส์เนี่ยโอเคครับเราเริ่มทยอยปิดรูมาแล้วนะครับผม ไอ้ตอนนี้ยังขันไม่แน่นเลยลืม
ไหนอันไหน
นี่มันมีน็อตข้างในอีกอันหนึ่ง โอ้ย ต้องมีเครื่องมือด้วยนะครับ นี่ขันให้มันแน่นกัน
อ๋อขันให้แน่น
จะอยู่
โครงล่างขึ้นเรียบร้อย
อ๋อ ขันพอสุดมือ คงล่างขึ้นครับปึ๊บ
ปึ๊บ อ่ะปิดฝา
โอเคแน่นหนา ปิดฝาข้างล่าง
แน่นเอาให้แน่น
ฝาข้างล่าง
เพราะถ้าเราไม่ใส่ฝาเราขยับทีมันก็หลุดทีพ่อโบ๊ทอาจจะต้องใส่ขาก่อน
ใช่ครับ เอาเรื่องเหมือนกัน
โอ้สีฟ้าน่ารักเลย
เป็นรูป ปลาฉลามหรือปลาโลมาไม่รู้เนี่ย
ใช่เหรอ ปลาอะไร
ปลาโลมา
ปลาโลมา อ๋อมันมีลายอยู่มันมีลาย ใกล้ละใกล้ละอีกอึดใจพ่อโบ๊ท เหลืออะไร
แน่นหนา
สงสัย นี่
ไหน
หมี
เอาไว้ไหน
นี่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  ตรงนี้ โอ้ใช่ไหมใช่
อ๋อ พอดีป่ะ
พอดีพอดีมีเสียงเพลงน่าจะมีเสียงเพลง
โอ้โห perfect เดี๋ยวเรา
อ่ะพ่อโบ๊ทลองหมี ลองแกะหมีสิ
แกมี
มีฐานไหมไม่รู้
ต้องใส่ถ่านหรือเปล่าไม่รู้ อ๋อต้องใส่ถ่านด้วยสองก้อน
เรามีฐานมาไหมอ่ะ
ไม่มี
เดี๋ยวต้องให้พี่สิงโตขี่จักรยานไปเซเว่นโอเค
อ่ะ อ่ะ
อ้าวพอโบ๊ทใส่แป้งบาสแล้วไหน
ฮึบฮึบเอาไหนยายแมงมุมสไปเดอร์แมนดิ
สไปเดอร์แมน
ชูชู
เอามาเอามา
ชู
อันนี้เป็นห่วงบาสครับ
นี่เป็นห่วงบาส
ลูกบาสอยู่ไหนแล้ว
ลูกบาสไปไหนแล้วอะเอาไปหามา
น้องประวานไปหาลูกบาสมา
ใส่ห่วงบาสกันครับ เสร็จ
เรียบร้อย
ฮึบ
ปึ้ม โอ้ว้าวว้าวเลยประวานต้องว้าวแน่ๆ เหลืออะไรเอาเหลือหมี
เหลือหมี
เหลือหมีหมีใส่ถ่านแล้วเรียบร้อย
เดี๋ยว
เดี๋ยวมีเด็กพร้อมเต้นอ่ะ
พร้อมมาพร้อมพร้อม นี่มีที่ใส่หมีที่ใส่หมี
มาละมาตามเสียง
ฮึบนี่ที่ใส่หมี นี
เอ่้ย มีเสียงเพลงด้วยประวานมาดูสิใส่รองเท้ามาเสียงเพลงอะไร
ฮึบ
โอ้
เดี๋ยวเราเก็บความเรียบร้อยกันนะเดี๋ยวมาลุยกันเลยประวาน
มา
ในที่สุดเราก็ประกอบสำเร็จแล้วครับ
เรียบร้อยไหนน้องประวานพาดูสิเป็นไงมั่งเป็นไงมั่ง
เอาแล้ว ประวานลองสไลเดอร์หน่อยสิได้ไหม
ได้ไหมครับ
ลองดู ไม่ลองพอลองก่อนนะ
เอ้ยได้แล้วครับ
มาเฮียลองก่อนดีกว่า
อ่ะเฮียลองเฮียลอง
เอา ได้ไหม จะผลักดังป๊อกอุ้ย รับน้ำหนักได้เยอะเหมือนกันนะเนี่ยไปแล้ว
มาประวานตามมาประวานตามมา
เอาไม่ถอดรองเท้าเหรอ
1 2 3
ไม่ถอด
ไม่ถอดเหรออ่ะ1 2 3ลงมาเลย
ไป
วิ
ฮึบโอ้โหดูพี่โตดูพี่โตเล่น
ว
โตลงมาเลยเดี๋ยวน้องพัง
อ่ะไหนลองชิงช้าสิ ลองชิงช้าสิ
ลองชิงช้าพอต้องอุ้ม
บอกอุ้มขึ้นหน่อย
ช้าเดี๋ยวให้พี่สิงโตไกวนะอึ๊บขาลงไปขาลงไปก้มหัวก้มหัวไว้ก้มหัวไว้ฮึบอุ้ยพอดีเลยอะ
เอออย่างนั้นแหละ กดเสียงเพลงได้ด้วย
จับตรงนี้ไว้หนูจับตรงนี้หนูจับตรงนี้ จับตรงนี้จับตรงนี้ปล่อย พ่อไกวเบาๆนะเบาๆพี่โตเบา นี่มันก็จะเป็นอย่างนี้ไง
ไหนไกวแบบไหนอ๋อชิงช้า
เขาเรียกชิงช้า มาชะชิงช้าเบาๆเบาๆเดี๋ยวน้องกลัว อ่ะ เอามือจับข้างหน้าก็ได้ลูกเอามือจับข้างหน้า
มือจับไว้มือจับไว้
เออจับอย่างเงี้ยเออ
อย่างนั้นแหละอย่างนั้นแหละโอ้โหโอ้โห
แต่ต้องระวังหัวนิดนึงนะโอ้ยเราอาจจะปรับรูก็ได้นี่พึ่งนี่
ใช่ใช่เดี๋ยวเราปรับใหม่
ใช่
นะ
โอ้โหพ่อแสดงว่า
ปรับได้อีกชั้นหนึ่งใช่ไหม
ปรับได้อีกชั้นหนึ่ง
พ่อไม่เห็น
ได้อีกชั้นหนึ่งได้ได้ได้
ไม่เห็น ลงไหม
ตรงนี้มีเสียงเพลงมีกี่เพลงพ่อโบ๊ทหลายเพลงเลยนะเนี่ย
หลายเพลงอยู่หลายเพลงอยู่
ดูสิ
เดี๋ยวระหว่างนั้นเราปรับตรงนี้ลงได้โอ้โหดูพี่เลนดูพี่เลน
เอาแล้วเอาแล้วเหาะลงมาแล้ว
ดูพี่เลน เล่นธรรมดาไม่ได้
เป็นซูเปอร์แมนเป็นสไปเดอร์แมนเหรอครับ มาโยนบาสสิลองโยนบาสสิไหนพี่สิงโตโยนสิลงไหมครับ
เอาลองโยนบ้านระหว่างพ่อปรับ
อ๋อระหว่างรอพ่อปรับ เฮ้ยเฮ้ย โตโยนสิลงไหมโอ้โหอาตาน้องปลาวาฬมั่ง น้องปลาวาฬโยนสิลงไหม โยนไหมโยนไหม เล็งดีๆเล็งดีๆ เยี่ยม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  อ๋อจะสไลด์ลงมาใช่ไหมมา โอ้ปล่อยอุปกรณ์ลงมาก่อนแล้วก็น้องปล่อยลูกบาสตามมา แล้วก็ปลาวาฬตามมาปลาวาฬตามมา ปึ๊บ ไป เออไม่ลงอีกทีนึง โอ้โหลงแล้ว
มีบล็อกดังมีบล็อกด้วยมีบล็อก
น้องปลาวาฬทำอะไรครับ
สติ๊กเกอร์
อ๋อแปะสติกเกอร์เหรอครับอ่ะล่วงไปแล้ว ไหนน้องวานจะแปะตรงไหน น้องปลาวาฬจะไปแปะตรงไหนครับ
ตรงที่เชือกไรเดอร์
ตรงสไลเดอร์เหรอครับไหนตรงไหนตรงไหน สไลเดอร์เป็นลายหมีเหรอ
มาเลย
โอ้ยแปะแบบนี้เลย โอ้โหแปะลูกกระตาไปเอามาอีกเอามาอีก ไป โอ้สไลเดอร์หรรษานะเนี่ย โอ้ยลูกกระตามันมาอยู่ตรงสไลเดอร์เหรอครับไออันนึงอีกอันนึงนี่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 
โอเคหัวไม่โดนแล้ว
อ๋อเมื่อกี้มันต่ำไปใช่ไหมพ่อโบ๊ท
ใช่ครับ
อ๋อนี่เราปรับมาสูงสุดแล้วอ่ะน้องประวานลอยอีกที
อันนี้ไม่โดนแล้วแน่นอน
หมดย่างสติกเกอร์หมดย่างโอ้ยังเหลือหมีอีกเหรอ แปะตรงไหนดีสไลเดอร์ลวดลายมากมาย
โอ้โหเท่มากประวัน
เอา
เดี๋ยวพ่อเอานี่ออกก็ได้อะ อึ๊บอ่ะหนูจะได้เล่นได้ อึ๊บ
อาจจะได้ขึ้นลงง่ายๆใช่ไหม
อึ๊บ ใช่แล้ว อึ๊บ อ่ะเนี่ย
นี่ถนัดแล้ว
นั่งได้เลย
เอาเลย
อ่ะลองนั่งดู
โอเค ช่วยเป่าช่วยเป่า
ได้ไหม
อ้าวขึ้นเลยขึ้นเลย
อึ๊บ อึ๊บ
โอ้โอ้โอ้ เราเอามือไขว้ไปข้างหลังจะได้จับได้
อ่ะพอจับไว้ให้
อ่ะ
อ่ะ
พอบอสสอนวิธีจับชิงช้าหน่อยเอามือจับตรงไหน
มือจับตรงนี้มือจับตรงนี้
จับตรงไหน
ทึบเข้ามา มือจับตรงนี้ก็ได้เออเห็นไหมเนี่ยพอไปให้นะโอ้เมื่อกี้มันน่าจะมีที่ล็อกเหล็กวัวนะนี่ไม่ต้องกลัวแล้วดูดิ
เออนี่แหละ อ่ะพอบอสไขว้ มา โอ้โหโอ้โหเพลินเพลินเพลินไหมปลาวาฬ วานคะ
เพลินไหมอ่ะกันไหนเพลินแล้วต้องหลับด้วยหลับนอนหลับเลย
หลับเลยเหรอ
หลับไหม
โหพ่อไกวชิงช้าน้องปลาวาฬหลับเลยเหรอครับอ่ะไกวไปไกวไป อ้าว เอ้ยดีจังเลยปรับระดับได้ด้วย
เออนี่พ้นหัวแล้วเนี่ยสบายแล้ว
พ้นหัวแล้วไปเลยเอ้ยอย่างนั้นแหละอย่างนั้นแหละครับโอ้โห เพลินเพลินเลยลมเย็นด้วย อือหือ
สำหรับเทปนี้ต้องลาไปก่อนนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe น้องสิงโตและก็น้องปลาวาฬด้วยนะครับผม
โอเค
บ๊ายบายสวัสดีครับ
<laughs>
แม่
อย่าลืมกดติดตามให้น้องปลาวาฬด้วยนะครับ